หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับอยู่ที่พระธาตุศรีสงครามนะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้มีบุญพิเศษเด้อนะครับ ช่วงเช้านะครับ บุญวันบุรพาจารย์นะครับนี่ครูบาอาจารย์กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุรพาชนบุรพาจารย์นะครับ วันนี้เปลี่ยนผ้าห่มนะครับให้ต้นยางนานะครับ พญายางทั้งสามต้นนะครับนี่ หลากสีเลยนะครับนี่ เจ็ดสีนะครับนี่ เด้อนะครับเหลือแต่จะเปลี่ยนจีวรให้พระนะครับ <laughs> นะครับวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับมีต้นยางนาใหญ่ สามต้นนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับช่วงเช้าๆเด้อนะครับนี่ วันนี้ นะครับ ถือว่าเป็นงานปฏิบัติธรรมวันสุดท้ายนะครับส่วนพรุ่งนี้จะได้แยกย้าย กลับไปสู่อาวาสถานที่อยู่ของแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ นะครับอากาศพอดีพอดีนะครับช่วงเช้าๆไม่หนาวเกินไปนะครับนี่ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมชะตากรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับนี่ ช่วงเช้าๆนะครับ ให้พระ ณัฐากรนะครับนี่จิตตกาโรนะครับเป็นผู้ถ่ายภาพนิ่งนะครับนี่ เด้อ ตอนเช้าๆก็ถ่ายภาพนะครับ ตั้งแต่ทำวัดสวดมนต์เช้านะครับไปจนถึง ถวายภัตตาหารสังฆทานและก็ปฏิบัติธรรม ในภาคเช้าภาคบ่ายด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะนี่ครูบาอาจารย์กำลังทยอยทยอยออกมานะครับ <laughs>